ทุกคนครับข่าวนี้ทั้งเศร้าหดหู่และโกรธในเวลาเดียวกันนะครับกรณีมีญาติผู้ป่วยรายหนึ่งเอารถมาจอดขวางบริเวณหน้าห้องฉุกเฉินซึ่งไปกีดขวางรถพยาบาลทำให้ไม่สามารถนำตัวผู้ป่วยอีกรายซึ่งอยู่ในภาวะการหายใจล้มเหลวขึ้นรถพยาบาลได้แล้วสุดท้ายผู้ป่วยรายนี้เสียชีวิตนะครับ ล่าสุดมีแถลงการจากโรงพยาบาลปลายพระยาออกมายิ่งอ่านแล้วยิ่งหดหู่ใจคุณผู้ชมโรงพยาบาลได้ลำดับเหตุการณ์แบบนี้ครับวันที่สิบหกตุลาคมตอนห้าทุ่มสิบนาทีในห้องฉุกเฉินโซนผู้ป่วยวิกฤต ทุกคนกำลังให้การช่วยเหลือช่วยชีวิตผู้ป่วยกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันและมีภาวะการหายใจล้มเหลวต้องใส่ท่อช่วยหายใจหลังจากนั้นจะย้ายผู้ป่วยเพื่อส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลกระบี่ที่มีศักยภาพการรักษาที่สูงกว่าห้าทุ่มสิบห้านาทีมีรถกระบะสี่ประตูสีน้ำตาลมาจอดปิดท้ายรถพยาบาลนำส่งผู้ป่วยหญิงวัยหกสิบเก้ารู้สึกตัวดีถามตอบรู้เรื่อง มีอาการเวียนศีรษะตาลาย ญาติเข็นผู้ป่วยหญิงรายนั้นเข้าห้องฉุกเฉินเองและได้พบกับพยาบาลหัวหน้าเวรห้องฉุกเฉินซึ่งกำลังจัดเตรียมเอกสารและประสานการส่งต่อผู้ป่วยไปโรงพยาบาลกระบี่อยู่พยาบาลหัวหน้าเวรจึงอธิบายให้ญาติผู้ป่วยทราบว่าตอนนี้มีคนไข้อาการหนักกำลังเตรียมส่งต่อไปโรงพยาบาลกระบี่ให้รอสักครู่ และให้ญาติเข็นผู้ป่วยไปนอนบนเตียง จากนั้นพยาบาลหัวหน้าเวรก็เข้าไปซักประวัติและประเมินอาการผู้ป่วยที่เตียง แต่ญาติก็ยังโวยวายเรื่องที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาดูแลแม่ตัวเองห้าทุ่มสิบหกนาทีขณะเคลื่อนผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตออกจากห้องฉุกเฉินเพื่อขึ้นรถพยาบาลปรากฏว่ากระบะสี่ประตูสีน้ำตาลจอดกีดขวางปิดท้ายรถพยาบาล ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาลได้ พยาบาลก็เลยมาแจ้งเจ้าของกระบะให้มาเลื่อนแต่ไม่ได้รับความร่วมมือโดยทันทีเจ้าของกระบะเอะอะโวยวายเสียงดังด้วยท่าทีที่โมโหเรื่องเดิมครับเรื่องที่ไม่มีเจ้าหน้าที่มาบริการแม่ตัวเอง ขณะเดียวกันครับญาติผู้ป่วยวิกฤตที่กำลังจะต้องส่งต่อ ได้ร้องไห้พร้อมนั่งทรุดตัวลงกับพื้นและยกมือไหว้ ร้องขอให้เจ้าของรถกระบะช่วยเลื่อนรถ แต่ยังคงมีปากเสียงเอะอะโวยวายกับเจ้าหน้าที่และญาติผู้ป่วยบริเวณท้ายรถ เป็นระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นจึงจะเดินไปเลื่อนรถกระบะของตัวเองออกเจ้าหน้าที่จึงได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยขึ้นรถพยาบาลเพื่อส่งต่อไปยังโรงพยาบาลกระบี่ได้การกระทำของเจ้าของรถกระบะเป็นการขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ในขณะปฏิบัติหน้าที่สุดท้ายผู้ป่วยรายดังกล่าวได้เสียชีวิต ส่วนผู้ป่วยที่เป็นญาติของเจ้าของกระบะแพทย์ได้ทำการตรวจรักษาในห้องฉุกเฉินจนอาการทุเลาและให้ยากลับไปรับประทานที่บ้าน โรงพยาบาลปลายพระยาขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวต่อการจากไปของผู้ป่วยและขอยืนยันว่าได้ให้การดูแลรักษาอย่างเต็มความสามารถ